ได้แต้ม อ๋อพี่สาวด้วย ยืนใกล้กันก็ดีนะ กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง สองสอง
ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ
กีฬาพร้อม
เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
หนึ่งต่อสอง พอออกได้แต้ม
มาชมตะกร้อสองสองนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็นทีมงานคู่เฉพาะกิจนะครับชาตรีเทพารักษ์จับคู่กับโมดคอควายนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานของเตาปูนนะครับพี่ตีเตาปูนกับพม่าจอเตาปูนนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสอง
คู่นี้นะครับเป็นการแลกคำฟรีสไตล์ระหว่าง น้องโมดข้อควายกับทางด้านของพม่าจอนะครับเกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ เป็นคู่ที่แปดในรายการสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สกอร์ตอนนี้เป็นฝั่งทางด้านของเตาปูนพลิกขึ้นนำแล้วนะครับหลังจากช่วงต้นเกมนี้ทางด้านของเทพารักษ์ นะครับขึ้นนำก่อนนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับทักทายยามดึกๆนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อสอง
แต้มนะครับสามต่อสองเกมเสิร์ฟของพี่ตีนะครับ โยงหลังมานะครับหมดก็ควายเปิดชาตรีป้อนเข้าไปเหงือเตะไม่เหลือนะครับ
เป็นสอง
จังหวะการเข้าทำของฝั่งทางข้อควายก็คือลูกเตะเต็มรอบนะครับส่วนพม่าจอนะครับไม่ใส่รองเท้าก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับลูกทำลูกข้ามเขียวหรือกระโดดกระทืบนะครับกระโดดปาดนะครับ ข้ามฝ่าเท้าก็ว่าได้นะครับฝั่งโน้นนะครับ สไตล์ของพม่านี่ไม่ใส่รองเท้าอยู่แล้วนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของชาตรีเทพารักษ์นะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสาม
สองต่อสามนะครับ ตัดยอดไปนะครับเอาจอเปิดไม่ออกลากหัวไหลเข้ามา กระทืบนะครับหยุมนะหยุมทางบ้านเรานะครับเรียกว่าหยุมนะครับ
เป็นสอง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางดาวโปนได้เสิร์ฟนะครับพี่ตีวันนี้ก็ควงคู่กับพม่าจอนะครับ น้องจอนนี่ไม่มานะครับติดภารกิจนะครับ
กีฬาพร้อม
มาไม่ได้นะครับก็เลยเอา
สาม
พม่า
ต่อสอง
จอมาเปิดตัวนะครับแต้มสามต่อสอง ไล่เส้นมานะครับเมื่อโมดคอควายเอาเปิดไม่ออก โอ้โหลูกนี้นะครับโอกาสทำแต้มของเตาปูนไหลเข้ามาพม่าจอกระทืบเรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มนะครับ พลิก ขยับไปเป็นสี่ต่อสองนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เกมยกนี้ก็ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับพี่ตีกับทางด้านของชาตรีนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองนะครับ โยงหลังมานะครับหมดคอควายเปิดชาตรีไหลเข้าไปเหงือแล้วก็โอ้โหเตะพลาดไปเองนะครับ หมดคอควายนะครับ แรงหมดหรือเปล่านะครับหลังจากบี้กับอาจารย์โรจน์ฟันดาบมาในเซตที่แล้วนะครับแล้วก็เตะต่อเนื่องเลยนะครับทำให้กำลังนี้เริ่มจะ
กีฬาพร้อม ห้า ต่อสอง
มีน้อยเหลือน้อยนะครับห้าต่อสองโยงหลังมานะครับชาตรี ไหลเข้าไปเหงือแล้วก็เตะได้นะครับ
ดีเป็นส่ง
เตะต่อเนื่องนี่กำลังมีผล เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะหมดคอควายก่อนหน้านี้นะครับเซตที่แล้วเตะกับอาจารย์รถฟันดับนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อห้า
สองต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของชาตรี โยงหลังไปหาพม่าจอเปิดพี่ตีตาปุนไหลเข้ามา ปาดหายนะครับ
เป็นส่ง
มาเตะครั้งแรกนะครับสำหรับพม่าจอนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
แต้มนะครับห้าต่อสองนะครับพี่ตีได้เสิร์ฟ ไล่เส้นมานะครับโมดเปิดสวยชาตรีไหลเข้าไปจ่อหัวเนตตีไม่เหลือนะครับ
กีฬาพร้อม
เซตที่แล้วนี่ก็ฝั่งที่หันหลังนี่พลิกชนะมานะครับอาจารย์โรจน์พันดาบนี้นำห่างนะครับแล้วก็
สองต่อห้า ได้แต้ม
เจอเกมเสิร์ฟนี่นะฮะเกมเสิร์ฟของชาตรีแบบนี้เลยนะครับ เสิร์ฟบี้มาแล้วก็พลิกแซงท้ายเกมนะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับน่าจะ
กีฬาพร้อม
มีคาใจแน่นะครับ
สามต่อห้า
แต้มนะครับสามต่อห้าชาตรีตัดหยอดไปโอ้โหหยอดดีทางด้านของพม่าจอไหลไปไหนทีบออกเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
แต้มได้แต้ม
ไล่บีมาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันนะครับเกมเสิร์ฟเริ่มจะทำงานแล้วนะครับชาตรีเทพารักษ์นะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับชาตรีโยงหลังนะครับพม่าจอนะครับ ขยกตัวเข้ามา ปาดไม่ถึงนะครับปาดวืดนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นห้าเท่าแล้วนะครับ บทจะหลุดก็หลุดง่ายๆนะครับพม่าจอนี่น่าจะตื่นสนามนะครับ ยังไม่เคยเปิดมาเปิดตัวที่ไหนเลยนะครับพม่าจอนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
มองหน้ามองหลังถ้าเป็นมวยเนี่ยก็มองพี่เลี้ยงนะครับเอาละฮะจี้ไปหาพม่าจออีกครั้งหนึ่งพี่ตีตาบุญไหลเข้ามา อืมยังได้อยู่นะครับ กลับมาสูสีกันแล้วนะครับผลัดกันได้ คนละม้วนนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
แต้มนะครับห้าต่อห้านะครับ พี่ตีตะปูนได้เสิร์ฟนะครับ ตัดมาหน้าซ้ายชาตรียกไหลไปห่างนิดนึง แต่ก็ยังเตะไปได้นะครับ
เป็นส่ง เก็บตะกร้อให้ด้วยนะครับทีมงานเก็บตะกร้อ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
แต้มนะครับห้าต่อห้านะครับโอ้โหท่านหัวเน็ตไปนะครับพี่ตีหงายเลขสี่ไหลเข้ามาพม่าจอนะครับ ดูว่าความนิ่งของทั้งสองฝั่งนะครับใครจะ นิ่งกว่ากันนะครับระหว่างทางด้านของพม่าจอกับน้องโมดนะครับ
กีฬาพร้อม ห้า ต่อห้า
แต้มนะครับห้าต่อห้านะครับพี่ตีได้เสิร์ฟ เจาะเข้าช่องกลางมานะครับโมดเปิดสวยชาตรีไหลเข้าไปสวยด้วยนะครับโอ้โหจังหวะนี้เตะพลาดไปเองนะครับโมดข้อควายนะครับ พลาดง่ายๆนะครับเป็นฝั่งทางด้านของพี่ตีเตาปูนพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกต่อห้าแต้มนะครับ กลางเกมแล้วนะครับดูว่าฝั่งนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะครับ สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับทาง Facebook ของชิดภูพานแล้วก็เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ หมีขาวเชียร์ทางไหนครับนะครับหมีขาวใช่ไหม หมีขาวตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่เชียร์นะครับยังดูสถานการณ์อยู่นะครับสำหรับหมีขาวรัสเซียนะครับ แต้มหกต่อห้าไล่หน้าขวาชาตรีมานะครับ ไหลเข้าไปสวยนะครับ
เป็นส่ง
รู้สึกว่ากำลังน้องโมนี่ ก็เริ่มจะน้อยแล้วนะครับ
เสื้อแขนยาววัดอยู่กับเสานะครับ
บางจังหวะนะครับยกเข้าไปสวยก็พลาดง่ายๆนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อหก
แต้มนะครับห้าต่อหกนะครับชาตรีโยงหลังไปนะครับอาละฮะลูกห่างหงายเลขสี่ไหลเข้ามา ปาดวืดนะครับจั่วลมนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งสำหรับ ทีมงานเทพารักษ์นะครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่หกต่อหกนะครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
แต้มนะครับหกต่อหกนะครับชาตรีนะครับจุดพลุโยงหลังไปอีกแล้วนะครับ ปัญหาคือว่าลูกห่างนะครับกระทืบไม่โดนนะครับสำหรับทางด้านของพม่าจอนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกจังหวะการกระโดดถีบ ไม่คมนะครับ ก็ยังไม่นิ่งอยู่นะครับแต่ก็เอามาเปิดตัวนะครับสำหรับพี่ตีนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
หกต่อหกอยู่นะครับพี่ตีได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาง่ายนะครับจังหวะนี้ชาตรีลำเลียงไปเหงือเตะหายนะครับ ก็เหลืออีกคู่เดียวนะครับคู่ในรายการแล้วก็ต่อด้วยนอกรอบยาวๆนะครับเพราะว่าวันนี้บรรดากองเชียร์นะครับ
กีฬาพร้อม
นักกีฬาก็ยังอยู่เหนียวแน่นนะครับยังอยู่เยอะนะครับ
ต่อหก
แต่นะครับหกต่อหก
เป็นส่ง
อืมจะวัดไล่เส้นนะครับชาตรีนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
แทนนะครับหกต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตี๋เตาปูน โยงหลังมานะครับโมดเปิดชาตรีไหลสวย โอ้โหนี่นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับเกมเข้าทำของโมดควายถ้ากำลังไม่หมดนะครับ
เป็นส่ง
พลทัวร์มีเตะไหมครับนะครับน้องคิวพลทัวร์วันนี้เข้ามาไม่เอ่ยนะครับหาหาเดี่ยมนอกรอบได้เพราะว่านักกีฬาเหลือเยอะนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
ยังอยู่เต็มสนามเลยนะครับ โอ้โหแต่ยอดไปพี่ตีไหลเข้ามาสวย เล่นสบายนะครับถ้ายกเข้ามาได้อย่างนี้นะครับ จะเข้าตีหนึ่งแล้วนะครับ เหลือคู่ในรายการอีกคู่เดียวนะครับ ก็มีเหลี่ยมนอกรอบยาวๆเพราะว่ามีนักกีฬามาหาเหลี่ยมนอกรอบอยู่นะครับทางด้านของ ทีมงานขอนแก่นก็ยังอยู่นะครับยังปักหลักรอเตะนะครับ ทีมงานหลายๆค่ายนะครับยังรอเตะอยู่นะครับจีบเหลี่ยมนอกรอบนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
แต่นะครับหกต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีตาบุญ ตัดหยอดมานะครับชาตรีขยับตัวไหลต่ำนิดนึง ยังปาดทันนะครับโมดข้อควายนะครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม หกต่อหก
แต่นะครับหกต่อหกนะครับ โยงหลังนะครับ พม่าจอนะครับขยับตัวเข้ามากระทืบยาวๆนะครับลูกตะกร้อลงนะครับ
ดีเป็นส่ง กีฬาพร้อม หกต่อหก
แต้มยังอยู่ที่หกต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีนะครับ ไล่เส้นมานะครับชาตรีไหลสวยนะครับ
เป็นส่ง
จังหวะการเตะนี่ไม่ค่อยจะสวยงามนะครับแต่ว่าทรงพลังเหมือนกันนะครับสำหรับมดคอควายนะครับ เหงือเตะไปหมดตัวนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
แต่นะครับหกต่อหก ตัดยอดหน้าซ้ายนะครับพม่าจอยังเปิดได้อยู่พี่ตีไหลเข้ามาพอดีคำนะครับกระทืบหายนะครับ กลางเกมนะครับเสมอกันอยู่ที่หกต่อหกแต้มนะครับ ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีเหลือเกินสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ ปาโมสู้ๆมาอีกแล้วนะครับตัวยกร้อยจุดนะครับโมน้อยหัดบินนะครับเข้ามาเชียร์ทางด้านของโมดข้อควายนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อหก
สวัสดีน้องบ่าวด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ หกต่อหกเกมเสิร์ฟของพี่ตีตาปูนโยงหลังมานะครับ โมดเปิดชาตรีไหลห่างนะครับ ลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางตะปูนขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ คิวพลขอซ้อมกับพี่ตีพม่าจอได้ไหมครับเสาร์หน้า น้องคิวกับน้องพลใช่ไหมอ่าเดี๋ยวถามให้นะครับ ก็เดี๋ยวทักมาทางเฟซก็แล้วกันนะครับ เฟซของแอดมินชิดภูพันธ์หรือว่าชิดภูพันธ์นะครับมีสองเฟซนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อหก
แต่นะครับเจ็ดต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีเตาปูนนะครับ โยงหลังนะครับ เปิดลูกหนีเหงือแล้วก็เตะสาดยาวตะก้อลูกนี้ออกนะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นแปดต่อหกแล้วนะครับ เอฟ ซี แอดมินครับนะครับคุณทารกเงินล้านนะครับขอบคุณด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ห่างสองแต้มแล้วนะครับ ต้องเบรกเกมก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับทำสมาธินะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อหก
แต้มนะครับแปดต่อหกนะครับ พี่ตีนะครับจุดพลุมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาตรีไหลเข้าไป
เปลี่ยนส่ง
ซื้อกำลังของน้องโมดนะครับพี่ตีนะครับ จี้มาที่เกมยงหลังนะครับดูว่าฝั่งทางชาตรีนะครับจะเจาะลูกเสิร์ฟในรูปแบบไหนนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ ยงหลังเหมือนกันนะครับไปหาพม่าจอนะครับเปิดแล้วก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามา กระทืบนะครับตะกร้อลงนะครับ
ชาตรีเปลี่ยนส่ง
เอฟ อ่ะ ชาตรีเอโมดบาวเทนรับให้ครับนะครับ ครับผมนะครับก็ เขา บาวเทนเขาไม่สู้นะครับเคยทักไปแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อหก
แต่นะครับแปดต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีตะบุญ ตัดยอดมา รับกระชอกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นเก้าต่อหกแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้พี่ตีนะครับเริ่มจะเจาะเกมเสิร์ฟนะครับ ขยับห่างก็หยอดนะครับอยู่ใกล้ก็ยงหลังนะครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อหก
แต้มนะครับเก้าต่อหกนะครับ หยอดมาอีกครั้งหนึ่งเอ้ามีเป๋ไหลซ้ายเข้าไปหมดข้อควาย เตะออกได้อีกหนึ่งแต้มโอ้ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ สิบต่อหกนะครับ เกมก่อนก็ตามหลังสิบต่อหกนะครับแต่กลับมาได้นะครับดูเกมนี้จะกลับมาได้ไหมนะครับ ต้องเบรกเกมก่อนนะครับ กลับมาได้อีกไหมเซตนี้สิบหก <laughs> เกมก่อนสิบหกนะ เอาละครับตอนนี้นะครับ ต้องเบรกเกมไม่อยู่นะครับช็อตไปดื้อๆเลยนะครับทีมงานของชาตรีกับ โมดนะครับทีมงานเทพรักษ์นะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อหก
สิบต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีนะครับ โยงหลังมานะครับโมดขวายเปิดขยับตัวไหลสวยนะครับ เตะล็อกได้นะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เป็น กีฬาพร้อม หกต่อสิบ
แต้มนะครับสิบต่อหก หกต่อสิบ ไล่เส้นหน้าขวาเอ้ามีหลุดพี่ตี ไหลหลังเท้า แก้ข้ามมานะครับชาตรีป้อนเข้าไปโมดก็ควายห่างนิดนึงแต่ยอดดีเป็นแต้มนะครับเกือบจะไม่ได้นะครับยกห่างนะครับ
ได้แต้ม
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบ สามแต้มทันนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสิบ
แต้มนะครับเจ็ดต่อสิบจี้ไปหาจออีกครั้งหนึ่งพี่ตีไงเลขสี่ไหลเข้ามาล้นเบอร์ไม่ถึงนะครับโอกาสทำแต้มเหงือแล้วก็ทีบ
เก้าเป็นส่ง
โอ้โหทางด้านโมดควาควายฟาวนะครับ โดนตาข่ายนะครับ ถึงไม่โดนเขาก็รับได้นะครับ
ต่อสอง
สวัสดีทางด้านของพี่ดำดินแดงนะครับ
กีฬาพร้อม
น้องทัดยังไม่นอนนะครับน้องทัดกลับบ้านหรือยังนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของเตาปูนได้เสิร์ฟนะครับ
สิบต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ โยงหลังมานะครับ ชาตรีไหลไปสวยนะครับ เตะยอดโอ้โหดักได้ลูกนี้ห่างไม่ทันนะครับทุ่มเทสุดๆเหมือนกันสำหรับพม่าจอนะครับ สวัสดีทางด้านของดีกาฬสินธุ์ด้วยนะครับเข้ามารับชมในช่วงปลายเกมนะครับ ดีกาฬสินธุ์นะครับ
กีฬาพร้อม
ถ้ายังเตะตะกร้ออยู่นะครับทักเข้ามาหาเหลี่ยมมาสร้างสีสันหน่อยนะครับ
ต่อสิบ
โอ้โหเสิร์ฟดีจังหวะนี้พี่ตีไหลลูกย้อนตัวกลับคืนไปทีบออกนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่มาเป็นแปดต่อสิบนะครับเคยทำได้เหมือนเซตที่แล้วไหมนะครับ เซตที่แล้วนี่ก็ตามหลังหกต่อสิบแล้วก็พลิกแซงสิบสองต่อสิบเลยนะครับ แต่ว่ามันคนละคนนะครับเกมก่อนนี่เตะกับอาจารย์โรจน์เกมนี้เตะกับทีมงานตะปูนนะครับ พี่แหลม พี่แหลมหนึ่งเลยบ่ วันวัน
กีฬาพร้อม แปดต่อสิบ
แปดต่อสิบนะครับเสิร์ฟไปโอ้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ บีมาเป็นเก้าต่อสิบนะครับเกมเสิร์ฟทำงานแล้วนะครับชาตรีนะครับปวดลูกเสิร์ฟนะครับ เหลือแต้มเดียวทันนะครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าจะกลับมาได้นะครับเข้าสู่เกมนะครับ บทจะหลุดก็หลุดเหมือนกันนะครับฝั่งทางเตาปูนนะครับ
กีฬาพร้อม
คิดฮอดเด้อครับอ้ายนะครับครับผมนะครับคิดฮอดคือกันนะครับ
ต่อสิบ
เก้าสิบตัดยอดมาเปิดหัวอยู่พี่ตีไหลเข้าไป อ
เปลี่ยนทรืง
มปาดจมเลยนะครับถีบนะครับจ่อๆหน้าเน็ตนะครับ ต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ ฝั่งโน้นนะครับได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม สิบ ต่อเก้า
แต้มนะครับสิบต่อเก้าพี่ตีได้เสิร์ฟนะครับ ตัดยอดมาหน้าซ้ายลูกนี้ออกนะครับ ตามตีเสมอได้ไหมนะครับจะตามมาส่งหรือตามมาแซงนะครับมาตามลุ้นกันในช่วงปลายเกมนะครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อสิบ
เก้าต่อสิบนะครับ ชาตรีเสิร์ฟไล่ขวาเอ้ามีเป๋ลูกนี้ไหลห่างนะฮะจอตีหัวข้ามมาโมดเปิดชาตรีไหลเข้าไปแล้วก็ปาดเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นเสียบเท่านะครับไม่อยากจะเชื่อว่าเกมจะกลับมาสูสีนะครับ เหลือฝั่งละสองแต้มนะครับเกมมันบีบหัวใจวันนี้มีคู่มันๆมีคู่ที่สูสีนี่ หลายคู่เลยทีเดียวนะครับ สี่ทั้งห้าคู่เลยนะครับ ตะกร้อวันนี้นะครับเบียดกันในช่วงปลายเกมนะครับ จากตะกร้อห่างนะครับกลับมาเบียดในช่วงปลายนะครับ
กีฬาพร้อม
ดำคิวได้ซ้อมครับคู่นี้
ต่อสิบ
ได้เตะนะครับถ้าเป็นดำกับพี่ดำกับอ้าวโอ้โห พลิกแซงเฉยเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ พี่ตีเปิดหลุดนะครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับสิบเอ็ดต่อสิบแต้มนะครับ มาได้ยังไงนะครับเกมเสิร์ฟล้วนๆนะครับ พี่ตีก็ รับไม่อยู่นะครับไม่นิ่งนะครับ พี่ดำกับคิวเนี่ยเตะกับใครก็ได้นะครับสองคู่นะครับ ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวแอดมินลืมนะกลัวกลัวลืมนะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อสิบ
แต้มเดียวเกมนะครับต้องล็อกร้อยสำหรับพี่ตีตะบุญสิบเอ็ดสิบตัดยอดไปหาทางด้านของพม่าจอเปิดพี่ตีไหลเข้ามากระทืบนะครับไม่เหลือนะครับ
เปลี่ยนทรง
เป็นฝั่งทางเตาปูนได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
ตามตีเสมอได้ไหมนะครับสำหรับพี่ตีนะครับ
สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ตัดยอดนะครับเข้าช่องกลางเปิดชาตรีไหลป้อนเข้าไปหัวเต็มข้อนะครับ มั่นใจเลยนะครับโมดคอควายนะครับเฮือกสุดท้ายนะครับ ฝั่งทางเตาปูนต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
บอสบอสบอส
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบ กีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบ จี้ไปหาพี่ตีนะครับ ยกไหลมาสวยกระทืบหายนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับ มาลุ้นการตามตีเสมอนะครับสำหรับพี่ตีตะบุญ
กีฬาพร้อม สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ตัดหยอดมาหาโมดคอควายนะครับชาตรีป้อนเข้าไปเตะดีนะครับ เริ่มมั่นใจนะครับเกมยกเกมเตะนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ โอ้โหนะครับบรรดากองเชียร์ในปั่นป่วนเลยทีเดียวนะครับชีโบชีบายนะครับช่วงปลายเกมนะครับ
กีฬาพร้อม สิบเอ็ด ต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับเกมไม่เกมนะครับจี้ไปหาพม่าจอเอาเปิดหลุดพี่ตีไหลเข้ามาพม่าจอกระทึบโอ้โหยังอยู่นะครับ ยังไม่เกมนะครับ คู่นี้น่าจะมีแก้มือนะครับในไฟถัดไปนะครับผมว่าไม่ยอมกันแน่ๆนะครับ ถ้าพี่ตีแพ้นี่พี่ตีมีแก้แน่นะครับเพราะว่าพม่ามาครั้งแรกเนี่ยก็ยังตื่นสนามอยู่นะครับแมตช์ต่อไปน่าจะนิ่งกว่านี้นะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับเกมเสิร์ฟของพี่ตีเตาปูน ตัดยอดหน้าซ้ายหมดเอ้าโอ้โหตามที่เสมอได้สำเร็จเป็นสิบเอ็ดเท่านะครับ กลับมามีลุ้นเหมือนกันนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ต้องกลับมาล็อกร้อยแล้วนะครับ
เสาร์หน้าได้แก้กันอีกแล้วดูแล้ว
พี่พี่แหลมพี่แหลมห้องสามสองร่องไหนก่อนเนี่ยพี่แหลมพี่แหลมห้องสามสองร่องไหนก่อน
กีฬาแต้มเดียวเกม
ร่องสองร้อยพอ เออ
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
ฮะเจ้าตอบอ่ะ อ่าโอเค สิบเอ็ดเท่านะครับเอาละฮะไหลเข้าไปหมดโอ้ เกมเลยนะครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองที
ได้โอกาสปิด match point ครั้งเดียวนะครับ พลิกชนะไปเลยนะครับพี่ตีนะครับเบียด ชนะอย่างเชือดเฉือนนะครับสิบ สองต่อสิบเอ็ดแต้มนะครับ มีแก้มือแน่นอนในแมตช์ต่อไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็เฟซของชีตภูพันธ์นะครับเวลาเอ็นมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็น ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับ เข้าไป กดติดตามแล้วก็ รับชมย้อนหลังได้นะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ